สวัสดีครับผม พบพ้อกันยามแลงพี่น้อง ย่างปลาครับนี่ ปลาแห้งครับ บางหม่องก็เอิ้นปลาแห้งเนาะ ปลาแห้ง ปลาย่างไทยเนาะ เอิ้นปลาย่าง คือปลามื้อเช้านี่แหละครับนี่ ไปไล่มองมาเนาะ ปลาย่างล้วนๆ ครับนี่ ปลาย่างน้อยนะครับนี่ แผ่เรียบร้อยนี่ ตากแดดแดดนึงเลยครับ ยังอ่อนนุ่มๆ อยู่ครับนี่ ทั้งวันเลยครับนี่ บัดนี้เฮามาย่างไฟพี่น้องบัดนี้ แต่เฮาบ่ย่างไฟนี่บ่ได้ เก็บไว้บ่ได้ครับ บูด ก็เลยดังไฟย่างครับ ย่างถ่านเด้อครับเด้อ นี่เตาถ่านข้างล่างนี่ครับนี่ มีแต่ตัวเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พอดีพอดีเลยครับนี่ ปลาย่างล้วนๆ เลยครับ บ่มีปลาอื่นปนเลย โอ้ คำไล่มอง 3 เซนครึ่งนี่สิได้หลายกว่านี้ครับพี่น้อง อันนี้ไล่ 4 เซนครึ่งครับ ปลามันรุ่นนี่น้อยนี่ครับนี่ครับ ไล่ ถ้า 4 เซนครึ่งนี่ดีมันก็โตรุ่นพี้แล้วครับนี่ มันรุ่นกันอยู่เนาะ คนละรุ่น 3 เซนครึ่งมันสิส่ำนี้ครับ ถ้า 4 เซนครึ่งมันก็ประมาณนี้ครับนี่ ก็ปนเปกันไปนะครับ ในการอยู่ครับมื้อเช้านี้ บัดนี้เฮาย่างแดดได้แดดหนึ่งเลยเนาะ หลังจากที่เฮาแช่น้ำเกลือเนาะ แช่น้ำเกลือ ใส่ผงชูรส คันมักก็ได้ ผู้บ่มักเพิ่นก็บ่ใส่ครับ แล้วก็แช่น้ำเกลือแล้วเฮาก็หมักปลาไว้จัก 30 นาที แล้วเฮาก็ย่างแดดครับบัดนี้ ย่างแดดเรียบร้อย กลับด้าน ด้านหนึ่งครับ กลับด้าน ตอนเที่ยงๆ เฮาก็กลับด้านครับ กลับด้านแล้วเฮาอีกด้านหนึ่งมาใส่ แล้วก็ 3 โมง 4 โมงแลงก็ก่อไฟขึ้นนะครับ อันนี้ บ่ซั้นเก็บไว้นานบ่ได้เด้อครับนี่ บ่แห้งเด้อครับนี่ บ่แซ่บครับ คันได้ดังกันไฟใส่สุดท้ายแล้วแม่ในการโลด กินได้หมดเลยครับนี่ บัดเฮาทอด ทอดสิแซ่บครับ ปลาประเภทปลาย่างปลาแห้งนี่ครับ ทอด บางคนว่า โอ้ย ผู้ชายแต่จั่งเฮ็ดแผ่ปลาเป็น เพิ่นว่า ได้หมดครับ มันอยู่ที่ความ <laughs> อยากเฮ็ดดอก บ่อยากเฮ็ดเท่านั้นแหละครับนี่ คำอยากเฮ็ดแล้วเฮ็ดเป็นหมดแหละครับ แต่ว่าแผ่งามอีก งามบ่งามก็อย่ามันแหละครับ แต่ว่าปลาย่างนี้มันอยากเหม็นเด้อครับพี่น้อง ไส้มันกินหอยกินพี่สั่งแนวเหม็นๆ มันมักครับ ต้องล้างให้สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ล้างเมียกมันให้สะอาดเรียบร้อยพุ้นล่ะครับ จกขี้จกไส้ออกหมดครับ แล้วเฮาจั่งก่อนที่เฮาจะมาใส่น้ำเกลือเนาะ ล้างสะอาดเรียบร้อย เอาออกหมดครับ ทางหม่องนี้ครับ นี่ ทางเหือกทางนี้มันสิ นี่นะครับ มันกินเถ้ากิน แต่มันสิเข้าไปนำเหือกหม่องนี้ครับ นี่ มันสิบ่แซ่บครับ มันมากินมันสิหัด มันสิหยับดินทรายเด้พี่น้อง อันนี้รับประกันครับ อันนี้แน่นอนเลย คักขนาดอันนี้ ผมบ่ได้เฮ็ดเค็มครับ เฮ็ดพอนัวๆ พอมีรสชาติจักหน่อยนี่แหละ เพราะว่าเพื่อคนที่บ่มักกินเค็มเนาะ บางคนเพิ่นมัก บัดเฮาเอาไปแกงก่อนเฮ็ดบ่ค่อยอันเค็มพี่น้อง บางคนเพิ่นเอาไปแกงเด้ครับนี่ นี่แกงใส่หน่อข่าหน่อเลาครับนี่ หน่อหวายหน่อข่าหน่อเลา บัดมันแห้งแล้วนี่ เนี่ย ได้การ แซ่บเป็นแซ่บครับ เอาจะมาเบิ่งตอนสุกแล้วครับ บัดนี้เฮาเอาใบตองนี่แหละครับนี่ สูตรบ้านๆ นี่ นี่ใบตองเฮามาปิดนะครับ บัดนี้ ไฟเฮาใส่อยู่ข้างล่างเนาะ เพิ่มความร้อนเข้าไปอีกเลยครับพี่น้อง นี่ปิดเข้าไป สองชั้นสามชั้นก็ได้ครับนี่ รับประกันครับ หอมหวาน <laughs> มักหวานใส่น้ำตาลเข้าไปก็ได้พี่น้อง นี่ครับ รออีกจักชั่วโมงพุ้นแหละ เฮาก็มากลับดูๆ เอาครับ นี่ไฟประมาณนี้แหละครับนี่ เอามาเบิ่งตอนมันแห้งพุ้นละพี่น้อง บาดนี้ มาพี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ หลังจากดังไฟใส่ไปประมาณ 30 นาทีครับ มากลับด้านนะครับเด้อ บาดนี้เด้อ นี่ครับ กลับด้านมัน กลับด้านนี้จักเทื่อสองเทื่อก็ได้การนะครับนี่ กลับด้าน ดังไฟถ่านบ่เปลืองนะครับ หมดน้อยเดียวก็แห้งแล้วครับนี่ กลิ่นหอมแล้วพี่น้องเอ้ย ปลายางน้อย ได้การครับ คักขนาด ตัวเลยมันน้อยๆ เฮาก็เอาออกมาไว้ข้างนอกไปนะครับ มันแห้งง่ายครับตัวน้อย นี่ โอ้ ติดกันแล้วนี่ เอา ได้การดีแล้วเลย ทอดกินกับตำบักหุ่งบักถั่วก็แซ่บพี่น้อง <coughs> สุดยอด สุดยอด ปลาแห้งครับ ปลาน้ำโขง ปลายางน้ำโขงครับ ปลาเตอก็ได้หมดครับ ยาง ปลาขาว ปลาเตอก็คักหมดครับพี่น้อง อันนี้มันตัวน้อยก็เลยตากแห้ง เฮ็ดปลาแห้งไว้ครับ ตอนที่หมกกินก็ได้ครับพี่น้อง หมกใบตอง หมกหม้อได้หมดครับนี่ ปลายางเนาะ สุดยอด เห็นมันยางบางคนก็บ่อยากเด้อครับ ว่ามันบ่แซ่บเนาะ โอ้ มันแซ่บเด้อครับ ปลาน้ำโขงทุกชนิดครับ อันนี้เฮาก็ปิดนะนี่ ปิดแบบเก่าหั่นล่ะพี่น้อง สองชั้นสามชั้นก็ว่าไป เอาถ่านใส่อีกจักหน่อยก็เก็บแล้วครับบัดนี้ เอาไว้กินแล้วครับบัดนี้ ไว้กิน คันมันหลายก็ขายครับพี่น้อง ผมขายขีดละ 50 เรียบร้อยแล้วครับ ขายขีดละ 50 ครับ 2 ขีด 100 2 ขีด 100 โอ้ย ได้การ ญาติกันครับพี่น้อง รับประกันความนัวครับ นี่เอาถ่านใส่ก่อนบัดนี้พี่น้อง เพิ่มถ่านเข้าไปแล้วครับนี่ ถ่านก็เฮาบ่ได้ใส่หลายเนาะ ทีละก้อนสองก้อนเพิ่มเข้าไป บ่ให้มันมอดนะครับนี่ อีก <coughs> จัก 30 นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นว่าอันเสร็จสิ้นนะครับนี่ แม่ ยอด เอ้า บาดนี้ เอามาเบิ่งตอนสุดท้ายพุ้นแหละครับ ตอนมันแห้งคักๆ พุ้นแหละพี่น้อง มาพี่น้อง แห้งเรียบร้อยแล้วครับนี่ ตอนนี้ 6 โมงกว่าๆ นะครับ แต่ว่ากำลังมืดนี่แหละ เอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาย่างข่อย หมดเมืองมันพี่น้องเอ้ย ปลาย่างมื้อแม่ เก็บกินไว้ได้นาน เป็น 2 อาทิตย์ก็ได้ครับ ส่งไปฮอดเมืองนอกพุ้นเด้ครับ ปีกายนี่ โอ้ย บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ มีผู้เพิ่นติดต่อมาส่งไปฮอดเมืองนอกพุ้นเด้ครับ ปลาย่างผมนี่ บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ ฮะ ได้การแล้วครับนี่ เขาเจ้าว่าน้ำเมานี่ครับนี่ 200 มื้อนี้พี่น้องว่าพอซื้อทั้งบ่นี่ครับ 200 ว่ะ เว้าเล่นๆ นำหมู่ว่า เขาเจ้าว่าเอา เพิ่นว่า 200 กูเอาเงินมาเฮ้อมึงเลยมื้ออื่นนี่นะ ได้การพี่น้องเอ้ย ปลาย่างล้วนๆ ครับนี่ ประมาณ มันไป 50 ตัวพุ่นเนาะนี่ ไม่ ได้การ ได้การ ปลา 2 โลกว่าพุ่นเด้ครับนี่พี่น้อง ย่างนี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ วิธีการประกอบอาหาร อันถนอมอาหารเนาะ ปลาสดเฮาเที่ยเฮาก็แช่ตู้ไว้หลายมื้อก็กินบ่แซ่บ ทำปลาแห้งไว้แบบนี้แหละครับพี่น้อง ได้การ รับประกันครับความแซ่บ เฮาตากแดดแล้วเฮาก็จั่งมาย่างไฟอีกครับพี่น้อง สุดยอดของความแซ่บครับ ปลาน้ำโขง หมดเมืองมันครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับ